สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะมาพร้อมกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันที่จะมานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก็คือคันนี้เลยครับ BMW 420i Coupe F32 นะครับตัวนี้เป็นรถที่สวยมากๆได้ของแต่งครบแบบเยอะจุใจมากๆนะครับผมมูลค่าของแต่งนะครับผมกว่า 500,000 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะรถปี 2015 จดทะเบียนในปี 2016 เลขไมล์น้อยมากๆคันนี้ 56,000 กิโลเท่านั้นวิ่งไม่เยอะนะครับผมแล้วเป็นรถบ้านด้วยใครที่จะซื้อเงินสดคันนี้ก็ไม่บวกแวต 7% ด้วยโอ้โหมันน่าสนใจและขนาดนี้ยังไม่รู้ราคาเลยนะแล้วของแต่งเพื่อนๆคันนี้ของแต่งเนี่ย 500,000 กว่าบาทนะครับผมก็จะได้เบรก Brembo GT แท้นะครับผมล้อเนี่ยครับผมเป็นลาย M624 Style นะครับเป็นล้อ Forged นะแล้วก็กรอง GruppeM นะครับผมด้านในตกแต่งคาร์บอน Kevlar สวยมากๆรวมถึงภายนอกด้วยและโช้คอัพเป็นของ bilstein B16 นะฮะโช้คดีมากนะครับผมขับสนุกขับดีกระชับยึดเกาะถนนโอ้โหมันจะสุดไปไหนคันนี้มูลค่ารวมกว่า 500,000 เพื่อนนี่ยังไม่นับรวมไฟหน้าไฟท้ายที่เป็น LCI ด้วยนะเขาก็แต่งมานะโอ้โหมันคุ้มมากนะครับแล้วเพื่อนๆฟังราคานะฮะคันนี้ราคาเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ก็คือราคาที่ขายกันทั่วไปแบบเดิมๆอ่ะแต่ผมขายราคานี้บวกของแต่งใครสนใจก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยแล้วก็จะบอกว่าอุปกรณ์ครบคู่มือก็มีกุญแจก็มี2ดอกนะเพื่อนๆนะเราตามไปชมตัวรถกันดีกว่าครับ เรามาชมนะครับผมที่ 420i Coupe โมเดล F32 เพื่อนๆนี่คันนี้เป็นรถปี 2015 นะฮะสภาพสวยๆและเลขไมล์น้อยมากเพื่อน 50,000 กับอีก 6,000 กิโลอ่ะโหเลขไมล์โคตรน้อยนะครับผมแล้วของแต่งนี่คือแบบจุกๆเลยของแต่งนี่คือเยอะล้นคันเลยฮะเรามาดูดีกว่านี่ครับในส่วนของภายนอกนะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพสวยเลยผมหาริ้วรอยไม่เจอเลยนะเจ้าของเขาดูแลดีมากนี่ขัดสีเคลือบสีมาแบบเงาฉ่ำๆแบบนี้ขนาดสีเทาเพื่อนๆยังเงาขนาดนี้เลยนะครับผมไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าของ LCI นะคันนี้ก็จะเป็นไฟ Adaptive LED นะครับผมนี่ดู Daytime Running เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมไฟ Daytime เนี่ยฮะมันจะเป็นเส้นตรงนี้นะครับผม2เส้นถ้าเป็นก่อน LCI เนี่ยมันจะเป็นแค่กลมๆนะครับผมอันนี้มันก็จะมีเส้นลากยาวมาชนถึงกระจังหน้าสังเกตง่ายๆนี่คือไฟของ LCI นะครับผมลงมาด้านล่างไฟตัดหมอกก็เป็น LED ลิ้นด้านล่างเป็นคาร์บอน Kevlar สวยๆแบบนี้นี่ให้ดู นี่นะลิ้นคาร์บอน Kevlar สวยๆกระจังดำแบบนี้โอ้โหมันดูเท่มากๆครับดูเท่มากๆเลยนี่แค่น้ำจิ้มแค่น้ำจิ้มยังไม่หมดเรามาดูที่ล้อครับล้อนะฮะเป็นล้อ Forged M624 Style นะครับจะเป็นหน้า เงาปัดนะปัดเงามาแล้วก็เป็นสีดำนี่ดูสวยป่ะ จานเบรกดิสเบรกคาลิเปอร์นะเป็น Brembo GT แท้ แค่ระบบเบรก4ล้อเนี่ยเพื่อนๆมูลค่าเนี่ยฮะนับรวมก็ 200,000 แล้วนะครับผมอาจแสนไปปลายแต่ตีกลมๆก็ 200,000 นะเพื่อนนี่ยังไม่รวมโช้ค Bilstein B16 นะ โอ้โหมันแค่นี้ผมว่ามันก็คุ้มแล้วอะ1,199,000ได้ของแต่งแค่นี้เอาชุดเนี้ยชุดช่วงล่างเนี่ยนะโช้ค Bilstein B16 เบรก Brembo GT แค่นี้ก็คุ้มแล้วยังไม่มีล้ออีกนะโอ้โห คุ้มเลยแล้วยางโยโกฮาม่านะครับยางโยโกฮาม่าปี 2022อ่ะยางอาจจะเลยมา2ปีแล้วเอามาพูดทำไมแล้วมันเลยไป2ปีแต่ลงถนนน้อยมากเพื่อนๆมันลงถนนน้อยมากๆนะครับ แล้วสีด้านข้างเนี่ยฮะลิ้นด้านข้างก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar เข้าชุดกับด้านหน้าและด้านหลังครับสวยคันนี้กระจกมองข้างฝาครอบก็เป็นนี่คาร์บอน Kevlar เหมือนกันสวยนะขอบกระจกสีดำเงา ดูเท่เลยนะครับให้ดูรอบคันให้ดูข้างๆเต็มๆแล้วกัน นี่ ข้างเต็มเนี่ยดูสไตล์เขานะฮะดูฟอร์มรถสวยมากเป็นรถ2ประตูที่ดูดีนะดูเท่ดูแบบสปอร์ตมากนะครับผมนะด้านท้ายนะครับผมเอาไฟท้ายก่อนเลยไฟท้ายเนี่ยเป็น LCI นะครับนี่ไฟท้ายเป็น LCI นะครับมันจะมีในส่วนของ LED เส้น LED เนี่ย บวมๆออกมาแบบนี้นะครับผมนะถ้าก่อน LCI จะเป็นเส้นตรงนะนี่วิธีสังเกต ส่วนไอ้สติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้เปลี่ยนมามันคือ 420i นะเพื่อนไม่ใช่ 428 นะอันนี้ติดหลอกมานะครับมี ducktail นะ ducktail นะเป็น Kevlar แบบนี้นะครับนี่แล้วก็กันชนท้าย diffuser เป็น Kevlar นะครับปลายท่อคู่ ออกสองข้างนะครับนี่ให้ดูท่อครับ นี่ฮะปลายท่อสแตนเลสนะครับผมนี่ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างสแตนเลสนะ สวยมาก นี่สวยมาก ใครที่ได้ไปบอกเลยว่า โชคดีสุดๆอ่ะคันนี้ใครที่หาอยู่แล้วได้คันนี้ไปนะ โชคดีมาก นะครับสีสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยให้ดูดิมีริ้วรอยที่ไหนนะ นี่ภายนอกรอบคันเพื่อนๆดูสีไม่มีรอยเลยนะครับ โคตรสวยอ่ะโคตรสวยเลยมาดูด้านในนี่ ให้ดูด้านในนะครับเป็นเบาะแดงสปอร์ตนะครับเป็น sport seat นี่ประตูเปิดได้กว้างมากๆอ่ะให้ดูขึ้นลงสะดวกนะครับคือจะเป็นลักษณะการนั่งคือ2+2นะครับ2+2คืออะไรก็คือเป็น2ประตูใช่ไหมนั่ง2คนใช่ไหมแต่ข้างหลังมันนั่งได้นะสำหรับคนตัวเล็กหรือว่าจะเป็น dog seat ก็ได้จะเป็นที่วางของก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนอยากจะไปเที่ยวด้วยเฮ้ย วันนี้ขอติดรถไปด้วยแต่เรานั่งไปกับแฟน2คนแล้วเพื่อนเราอยากจะติดรถไปด้วยด้านหลังเราก็ขึ้นได้นะครับ นี่เขาจะมีปุ่มปรับเลื่อนเบาะให้ไปด้านหน้าแล้วก็พับพนักพิงให้เถิบไปแล้วก็ขึ้นไปนั่งด้านหลังได้นี่ให้ดูแบบนี้ นี่นะ คือพื้นที่ด้านหลังเนี่ย มันนั่งได้นะ มันลักษณะคล้ายๆกับซีรีส์3 Coupe อ่ะ ใกล้ๆกันเพื่อนๆ ตัวถังมันใกล้ๆกันมันไม่หนีกันมาก นั่งได้ไหมนั่งได้ แต่ว่าถ้านั่งเดินทางไกลๆเนี่ยมันอาจจะปวดหลังนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ หัวเข่าด้านหน้าถ้าเบาะด้านหน้าเขาไม่ได้เลื่อนถอยหลังมาเยอะก็ไม่มีปัญหา มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยเนี่ยให้ดู มีช่องแอร์หลัง ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ แล้วก็เวลาเราจะพับเบาะนี่มันก็มีสลักให้ หรือว่าจะปรับเลื่อนเดินหน้าหน่อยก็เนี่ยกดจากด้านข้างได้เลย เป็นไง เจ๋งวะล่ะ นี่นะฮะแล้วทีนี้เรามาดูนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีแดง sport seat อย่างที่บอกไปปีกเบาะ ตัวฐานรองนั่งปีกด้านข้างเนี่ยจะสูงๆหน่อยนะครับ มันทำให้โอบรัดกระชับกับลำตัวและต้นขานะครับผมเวลาเราขับขี่เนี่ยเข้าโค้งตัวเราจะไม่ไหลหลุดออกจากเบาะนะครับผมนะแล้วก็ตัวเบาะคนขับก็จะมี memory จดจำตำแหน่งคนขับเนี่ย2ท่านนะครับผมคือถ้ารถ1คันขับกัน2คนก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะ memory ของใครของมันไว้นะครับผมเดี๋ยวเบาะมันจะเลื่อนมาตำแหน่งของเราเองนะแค่กดตัวเลขนะครับสภาพเบาะสวยๆเป็นเบาะสีแดงนะฮะสวยมากนะครับนี่แผงประตูให้ดูนะครับแผงประตูเนี่ยเป็นนวมบุนุ่มนะครับผมตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะฮะแล้วก็มือจับประตูเนี่ยก็ทำเป็นลาย Kevlar คาร์บอนมานี่แต่งมานะครับอันนี้ของแต่งนะปุ่มเปิมอะไรไม่มีถลอกไม่มีลอกเลยเพื่อนแล้วก็มือจับไม่เหนียวนะ มือจับไม่เหนียวนะฮะคันนี้คือปกติมันจะเหนียวเหนียวใช่ไหมตามสไตล์ BM รุ่นเนี้ยโมเดลเนี้ยโมเดล F เนี่ยมันจะเหนียวแต่ตัวนี้ไม่เหนียวสภาพสวยแล้วก็นี่นะครับผม ตัวกาบบันไดที่เป็นสแตนเลสนี่ยังไม่ได้ลอกตัวฟิล์มสีฟ้าออกเลยนะเนี่ย เห็นไหม มันจะมีฟิล์มสีฟ้าแปะไว้ยังใหม่มากเลยนะเพื่อน สภาพยังใหม่มากเลยนะครับผมนี่แล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งให้เพื่อนดูเป็นแบบสปอร์ตนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งแบบสปอร์ตนะฮะจะเป็นอลูมิเนียมสวยๆเลย เท่อะ เท่อะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่แต่งมานะครับผมก็คือพวงมาลัย M แบบ custom ก็คือจะเป็น คาร์บอน Kevlar บวกกับ Alcantara นะครับ เนี่ยเป็น Alcantara เวลาจับมันจะนุ่มๆมือหน่อยนะครับ เวลาจับมันจะนุ่มๆมือนะครับผมแล้วก็เป็นแบบ D shape ด้วยท้ายตัดนะครับผมมีสัญลักษณ์ M นะพวงมาลัยก็จะไปปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control Paddle Shift ก้านแดงแบบนี้นะครับโอ้ Paddle Shift ก้านแดงครับ อันนี้ก็แต่งมานะครับผมนี่ของแต่งนะ แต่มูลค่ามันก็ไม่กี่ตังค์หรอกนะ อันนี้จะบอกให้ฟังนะครับแล้วก็ฐานเกียร์ก็เป็น Alcantara ที่เป็นสีแดงนะฮะอันนี้ฟอกสีมาเป็นสีแดงนะครับ หัวเกียร์นะครับผมก็เป็นเกียร์ Steptronic นั่นแหละนะแต่ว่าตรงสัญลักษณ์ที่เป็นตำแหน่งเกียร์เนี่ยก็จะมีโลโก้ M นะครับผมอันนี้ก็แต่งมานะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลกลางตรงนี้ที่เป็น Kevlar อันนี้ก็แต่งมาเหมือนกัน นะคือทั้งหมดเนี่ยเป็นของแต่งหมดนะครับ ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากๆจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอ ขึ้นไปสตาร์ทรถนะครับ นี่นะครับผมคือนอกเหนือจากของแต่งที่เป็นเกี่ยวกับสมรรถนะนะครับผมการขับขี่พวกล้อช่วงล่างระบบเบรกแล้วเนี่ยความสวยงามเขาก็มาเต็มเหมือนกันนะเพื่อนนะแล้วเลขไมล์เนี่ยเพื่อนให้ดู 56,535 กิโลเมตรเองที่ใช้งานไป วิ่งน้อยแล้วสภาพรถเนี่ยเพื่อนๆดู สภาพเขาใหม่กริบเลยนะใหม่แบบใหม่มากๆเพื่อนๆนวมมือจับนะครับผมเบาะหนังเนี่ย เฮ้ยสภาพรถคันนี้ใหม่มากจริงๆอยากให้เพื่อนๆมาเห็นคันจริงมาทดลองขับด้วยตัวเองจริงๆเลยนะถ้า ไม่มาลองขับด้วยตัวเองเนี่ยจะเสียใจมากๆนะครับผมอ่ะนี่แล้วดูเครื่องเล่นเป็นระบบ iDrive นะครับเป็นระบบ iDrive มีระบบแผนที่นำทางนะครับผมนี่ดูข้อมูลต่างๆได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่หน้าจอนะฮะก็ใช้งานง่ายอยู่แล้วตามสไตล์ BM นะครับเชื่อมต่อมือถือด้วยระบบบลูทูธรับสายโทรศัพท์หรือว่าจะโทรออกผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับช่องแอร์นะครับผมก็จะเป็นแบบธรรมดาอันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรแต่งแค่ขอบๆนี้มานะครับที่เป็น Kevlar ลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเป็น Dual Zone นะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังเอาไว้กระจายแรงลมเนาะแล้วก็มีการตกแต่งในส่วนของ Ambient Light นะครับนี่ Ambient Light เห็นไหมเห็นแสงไฟไหม แสงไฟสวยๆแบบนี้ปรับเปลี่ยนได้นะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ในระบบ iDrive Setting นะครับลงมาเป็นช่องใส่ของมี Wireless Charge นะ Wireless Charge นะครับผมตัวนี้ก็คือวางโทรศัพท์ชาร์จไฟได้เพื่อน นะมีช่องวางแก้วน้ำนะครับผมนี่ช่องวางแก้วน้ำสองแก้วนะครับผมมีโหมด Sport Comfort Eco Pro Park Sensor อันนี้คือเป็นฟังก์ชันทั่วไปนะครับเบรกมือธรรมดานะครับผมก็ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับผมที่พักแขนหนังสวยๆตึงๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านในนะครับนี่ด้านในก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์ซึ่งหลายๆท่านไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นดีไซน์เขาเรียกอะไรเป็นฟังก์ชันทันสมัยเมื่อก่อนนี้นะสมัยนี้ก็ไม่ได้ทันสมัยแล้วนะครับนี่ก็เป็นที่วางโทรศัพท์เนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านบนก็จะมีกระจกตัดแสงอัตโนมัติไฟส่องสว่างนะครับผมที่บังแดดพร้อมไฟส่องแต่งหน้านะครับผมเวลาเราเลื่อนเปิดหน้าเห็นไหมแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแล้วก็หลังคาเนี่ยไม่ย้อยหลังคาตึงๆสวยๆไม่มีย้อยเลยนะครับนี่เป็นไง โอ้เก๊ะสีแดงสวยมากนะครับผมอ่ะนี่เรามาดู ห้องเครื่อง นะ เรามาดูห้องเครื่องนะให้ดูภายในกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ ให้ดูภายในกันอีกรอบหนึ่งสวยป่ะ ถ้าสวยก็ซื้อเลยนะครับสวยก็ทักมานะ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยนอกจากความสวยงามช่วงล่างแล้วนะครับผม ระบบด้านในห้องเครื่องเขาก็มีติดตั้งตัวนี้มาครับผมกรองกรุ๊ป M นะครับผมนี่ ก็จะมีส่วนของนี่ฮะ serial number นะครับแปะเอาไว้ตรงนี้นี่ยิงรีเวทไว้เลยนะครับผมเป็นคาร์บอน Kevlar สวยๆแบบนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมูลค่าก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับ ชุดกรองนี้นะ ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับผม แล้วก็มีตกแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างพวกฝาปิดหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ย ฝาปิดน้ำมันเครื่องเงี้ยมันก็แต่งมานะครับ อันนี้เล็กน้อยก็เห็นแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมนะเครื่องยนต์นะครับ รหัส N20 อันนี้คือดูแลง่าย เป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลง่ายกว่าเครื่องดีเซลด้วยซ้ำ คือใครที่บอกว่ารถ BM ซ่อมยากบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กับหลาย ๆ รุ่นทั้งซีรีส์3ทั้งซีรีส์5รุ่นเบนซิน 520i นะทั้งรถรุ่นอื่น ๆ ที่ใช้เครื่องเบนซินขนาด 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ก็ใช้รหัสนี่แหละ N20 นี่แหละ ดูแลไม่ยากเพื่อนๆ ทั้งเฟืองทงเฟืองท้ายนะครับผมโซ่ทามง timing ก็ มันราคาไม่แพงด้วยนะ เอาตรงนะ เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันมากๆ อันนี้พูดกันตามตรงเลยนะครับ ใครที่สนใจแนะนำเลยนะ แนะนำเลยอัตราการเร่งดีมากคันนี้นะครับผมขับสนุกด้วย นี่ โอ้ สวยนะ โครงสร้างก็สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยเพื่อน เอาไปใช้งานกันนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเจ้า BM 420i คันนี้ รีบทักมารีบติดต่อเข้ามาเพราะว่า เอาตรงนะ ใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยแล้วสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยนะ โทรมาตลอดโทรหาผมนะ 0901011019 นะ คือถ้าแวะมาหน้าร้านเนี่ยผมไม่ได้ยอดเอาพูดตรงๆเลย ถ้าแวะมาหน้าร้านเนี่ยโดยที่ไม่ติดต่อผ่านผมเนี่ยผมไม่ได้ยอดผมไม่ได้ค่าคอมกับเขานะครับก็ฝากเอาไว้นะครับผมขอความกรุณาเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ นี่ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,199,000 บาทกับของแต่งมูลค่ารวมกว่า 500,000 นะก็ใครที่อยากจะดูว่ารายละเอียดของแต่งมีอะไรบ้าง ใน description ใต้คลิปนี้ไปอ่านดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ